พาโตพี่น้องเอ้ย กลับมาอีกครั้งเนาะ กับ บ่าวบุญ อ่านให้ฟังในอยว่า
อ่าน ยัง
เอาเดี๋ยว ให้บ่าวบุญอ่าน
สบายดีพี่น้อง
โดย
สบายด
เอาพี่น้องี เอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีผมเป็นพี่น้องคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะกลับมาอีกครั้ง
ว่าอ่านบ่เป็น
อันนี้ ภาษาลาวอ่านนี่ อ่านได้ไดเนาะ
บ่ว่าจะมีอ่านบ่ได้
ภาษาลาวอ่านบ่มีเลยแบบนี้
ภาษาไทยเฮานี่นะอ่านภาษาไทยนี่
ภาษาไทย
เพิ่นเขียนภาษาไทยบ่สิอ่านภาษาลาว
ลาดตัน
ลาดตัน
อ่า
อ๋อลาดตันยังซั่นน่ะ
อ่ะ
ลาดตันยัง
ลาดลาดตำลาว
ลาดตำลาว
เฮ้ยเว้าไป
อ่ะ
ว่าไปเลยเอาดีๆเอานี่เฮ็ดเฮ็ดดินหรือเฮ็ดดีๆ
อะ เอาสาระสาระเอา
อืม
โอ
สาระเลยอ่าน
้
อืม
ตลาดต้นตาลพี่น้องเอ้ย
ตลาดต้นตาลเออพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ย
บ่ค่อยเบิ่งต้นต้นตาลก่อนมันนี่
เนาะเบิ่งนะกกนี่
เออ
เนาะชูงอยู่โดเนาะ
เออ
โอ้
เอาพี่น้องเอ้ยก็มาพบมาพ้อ กันคือเก่าเนาะกับบรรยากาศห่างหายไปหนึ่งเดือนกว่าๆ
ตลาดบ่นี่
อ่าตลาด
เนาะว่ามา
ตลาดต้นตาล
วันแม่นพามาห้างมาหยังได้นี่น่ะ
หืม
โอ้พูดให้หลายต้นตาลพู
เลยพูดพูดจะกกบักใหญ่บักใหญ่งามได้ตลาดบ้านเมืองเพิ่น
เนาะ มักลีนี่
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าบ่ลองมึงบ่
สว่างสวัย พี่น้องเอ้ย
กินต้นตาลบ่
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเฮามามื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายคือเก่าก็สิมาหาเลาะกินข้าวกินน้ำ พี่น้องเอ้ยก็สิมา อ่าเบิ่งข้าวมันกงมันไก่เฮาคือเก่าคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ย
น้องโมเหมือนกัน
พาบ่าวบุญกับบ่าวลี มาซิมเบิ่ง หลังจากที่ไปส่งน้องโมอยู่ห้องพักห้องเช่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นนอนดึกบ่ได้เพิ่นเพิ่นอยากนอนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยไปส่งเพิ่นก่อนแล้วก็
โดย
อ่าเฮามาหากินเพิ่นก็ซื้อข้าวกล่องในเซเว่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปอ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทางเฮา พี่น้องเอ้ยอ่าคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าประธานป้อง Channel อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตากล้องเฮา ไปประธานป้อง อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือเก่าละตากล้องเตี้ยๆเฮานี่พี่น้องเอ้ยประจำกาย
เตี้ยบ่
ผ่านอยู่บ่
ตากล้องเตี้ยเฮา
ผ่านอยู่บ่
ผ่านผ่านผ่านเลย
ผ่านเลยบ่
ผ่านไปเลย
ผ่านเลย
<laughs> ไปไปพี่น้องเอ้ยไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืมเพิ่นก็จะเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยมันดึกแล้ว
โอ้เลิกเลยเนาะ
สี่ทุ่มได้ได อ่า โดยประมาณสัก อ่าทุ่มสองทุ่มนี่คนหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปไปสว่างสวัยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ล่มบ่น่ะ
ฮะ
ในนั้นมันเขียนว่าสิบคน
อันใดก็
ล่มบ่
มันยังล่ม
อันนี้นะคือแบบแบบเพิ่นบ่
โว้ยรูปทรงเพิ่นนี้บ่จะว่าว่าล่ม
โอ้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย แจ้งสว่างสวัยเลยบ้านเมืองเพิ่น นะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าก็ค่อยจับเด้อประธานเด้อ
ว่าว่าว่าควรจับมืออย่างมากเลยคุณ
ไปไปพี่น้องเอ้ยจังเลาะเบิ่งเพราะว่าเฮาเลาะหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่มุ่งหน้าสู่ อ่า อาหารท้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องก็สิว่าอีกแล้วเนาะ เปิดคลิปมายามใดก็กินอีกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ถ้าเครียดอะไรมันหิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าพาบาลีมาชิมข้าวมันไก่กันกับบ่าวบุญ
อ๋อโต
เก็บไปเลยเนาะดึกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็
อ่ะนี่
น้ำมะพร้าว
เปิดจนมาจักบ่
หืม
อ๋อเนาะคักเลยไปแล้วจังว่ากันแล้วจังว่ากัน
ชิม อ่า แล้วจะเอาอีกคลิปนึง
แล้วจังเอาคลิปก่อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเก็บบ่เลย ห่านข้าวเก็บบ่แล้วบ่จักดอกอันนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่บ่ไปอันนั้น อันนั้นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เฮาบ่ประธานป้องฮะ จะเห็นอยู่บ่ ฮะ ใช่ตัวจริงบ่ บ่
ตัวตึงบ่
อืมตัวตึง
ให้กินไม่ใช่เลย ให้ของไก่นะ
เบิ่งไปเบิ่งคำมันไกลบ่ เพิ่นปิดแล้วบ่จัก
ไปยังว่ากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย โอ้ปิดแล้วพุ่นน่ะเก็บแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
มาฟังนี่มาฟังนี่ดู อ่า บุฟเฟ่ต์เฮาอยู่ไสก็ บ่บ่มีผู้ใดกินจุมั้งสินอนเลย เนาะ บ่ ว่าบ่บ่บุญ บ่เป็นตาย้านแท้น่ะเพิ่นเก็บบ่เลยห้านนี้ก็มี เออดึก
เตี๋ยวเบิดแล้วเนาะ
มาฮอดดึกแหน่จักหน่อยพี่น้องนี่เนาะ อืม แม่น ไปไปเลาะเบิ่งมีหยังกินก็กินอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใด ใช้บัดนี้มือดื้อคือบ่ได้พูดนะ ใช้ห้านนั้นเฮาก็ปิดเลย อ้าวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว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 
ก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้วบ่เนาะ
เบิ่งก่อนรอเบิ่งก่อนมันบ่น่าสิเก็บเบิดปานนั้นนะ อ้าวพี่น้องกับบ้าน นี่ก็เป็นจุ่มเป็นย่าง
หมาล่า หมาล่าบ่ยังไง
เก็บแล้วบ่ยาย อ๋อ ครับผม อันนี้กันย่างอยู่บ่นี่ อ๋อ เอาเอา อย่างแน่บอลี่ข้าวมันไก่ผัดเบิดละหั่น
อันนี้มันขายยังไงน่ะ
เพิ่นมีหยัง
นี่เด้ลาบก้อยซอยใส่ต้ม ข้อหมูย่างน้ำตกอย่างนี่
ลาบก้อยซอยใส่
อันนี้เด้เจ้าการเบิ่งเห็นเด้ นี่ประเภทตำอันนี้เนาะ อ๋อพี่น้องเลย
บ่ข่อยสิไปสั่งก๋วยเตี๋ยวพวกก็ได้ข่อยอยากซดก๋วยเตี๋ยวนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค ไทยไข่เค็มคือเก่ายาย
โอ้ตำไทยก็เค็มน้ำเนี่ย
โดย
กินน้ำอยู่กินน้ำอยู่
ช่างยังก็ได้ไม่ให้นั่งกินรถนี่ไม่มีปัญหา
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันเด้อเอาบุญเอาบ่
แมนแมนแมน
อยู่ใช้ก๋วยเตี๋ยว บ่คำบ่กินข้าวกินข้าวนำกันแหล้ว
กินข้าวอันนี้น้ำ น้ำตกหมูมีบ่ ครับผม
ต้มหมูจานหนึ่ง
ลาบก็มีบ่ เอาลาบซุกนะครับเด้อ ลาบขม
ลาบเนื้อสุกกับน้ำตกหมูเนาะ
แล้วก็ต้มจักถ้วยหนึ่ง
ต้มหมูหรือต้มเนื้อ
ต้ม ต้มซี่โครงอ่อน สมๆหน่อยหนึ่ง
ลาบเนื้อสุก ลาบเนื้อสุกน้ำตกหมู
แล้วก็ลาบหมู
ตกหมูลาบหมูนะ
ทุกอย่างทุกอย่างบ่เผ็ดเด้อครับเด้อ ครับผม แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกระติบกระติบ
เจ้าได้บ่แซ่บเนี่ยเจ้าหอม
บ่เข้ากันแล้วเนาะ
ที่เข้ากันอยู่บ่ ฮะ
เพราะว่าเฮาส่วนหลายเฮากินของพวกนี้ไม่ได้กินข้าวเหนียว
อ๋อ
หากะมาฮอดหากะฮอด
มาไว้ไปน้อยหนึ่ง ไปเยี่ยมท่านไหน
เฮ็ดได้บาทนี่บ่มีข้าวเหนียว บ่เผ็ดจ้าแม่ มามานั่งก่อนบาทนี่ เอ่อหามองหาบอล ไป
ทางใดบ่เตียง นี่บ่
เก็บแหละ
เริ่มเก็บไปแล้วเนาะ
อืม นั่งนี่ก็ได้มั้ง นี่แหละโตมันเพียงเพียงเนี่ย เพียงเพียง มาเลย บริช่างยังบาท ก๋วยเตี๋ยวต้มยำป๊อเป็นแต่เสียบดากอยู่เลย
มีข้าวนำ
ข่อยกินกับข้าว
โอ้ลูกชิ้นปลาแล้วบ่ลีนี่เจ้าบ่ได้กินลูกชิ้นปลาแม่นบ่
ข่อยเคยกินนะนี่ เต้น่ะ
เอาแต่เก่าเจ้าบ่ได้กินบ่แม่นบ่
ฮะ ฮะ บ่กินอยู่
เอากินอยู่บ่
บ่เจ้าอยากเจ้าก็กิน
อย่าแล้วเจ้าว่าจะกินเอา
โอ้
<laughs>
เนาะ
เออเบิ่งเร็ว
เอาบ่เลยกินแม่
บ่
สั่งเอามาอีกเฮ้ยยากยังสั่งเอามาไหม
ไม่ให้หยอกข่อยชื่อบ่
เอากินดีแล้วบ่ได้หยอกแล้ว
เอากินแม่
อืม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่
โอ้ตำ
ยังเฮ้ยนี่
น้องไง
ไข่เค็มมันนี่เนาะ
อืมไข่เค็มหมูลังมาลังไหลมาแล้วคุณนะเอาข้าวสวยให้ผมจานหนึ่งน้ำเลยด้วยครับ
เอาว่าดีบ่บุญกินแม่นี่
เอาเลยเอาเลยไป
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
ข้าวข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมาเบิ่งกันก็ได้โอ้หลายห่ออยู่
โอ้พอละ
พ่อกันก็ได้ โอ้เอาพ่อกันก็ได้หลายแล้วเย็นบ่เบิด
โอ้คนเดียวนาแล้วนี่ ทำอยู่บ้านนี่บ่เหลือทำนี้
อันเบิ่งอันนี้ก่อนก็ได้ <laughs> มาพี่น้องเอ้ยมาแล้วบาดนี้ฟ้าใช้บ่วงเลยเฮ้ย
กำลังมากำลังมา มาพี่น้องเอ้ย
อืมเอากินกินท่ากินท่านะพี่น้องเนาะ ป้าโธ
เดี๋ยวรอน้ำบาท
ป้าพี่น้องเอ้ยอันน่ะส้มตำ
ยังไง
ตำไทยไข่เค็มแล้วก็ ต้มซี่โครงกระดูกหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอจะอยู่ห้านปากเกร็ดเนาะหากันนึกได้เลยเนี่ย
แม่น
ข่อยเอามาอย่างคือหลายเลยเนาะมันมี
จากน้ำเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
สามคนหนึ่งก็ได้ บ่บุญนี่แหละ
อ่าพี่น้องเอ้ย
ให้ลองลูกนะไม่ลืมนะ
อ่าลองชิมบางกินน้ำกัน
โอ้
โอ้ยจะประตุน
ลาบหมู
มามา
ว้าว
เออ
ลาบหมูลาบหมู
แซ่บแซ่บ
อ่ะกิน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 
ตำก่อน
มาเจ้าครับป่ะ
บ่บ่เป็นหยังกินรสนะเอาบ่บุญ ป้าโซ
เห็นบ่ ยอด
สุดยอด
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้
กิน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 
อ
มามาพี่น้องมา
ข้าวเที่ยงเด้อนี่
เอา
ข้าวเที่ยงเนาะ
ข้าวเที่ยงบ่
แม่น
บ่บุญหิว แซ่บอยู่บ่บุญ กินกินกิน
โอ้นี่ก็แซ่บเนาะ
อ่าพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆกินรสกินรสอืมเอา
แซ่บพี่น้องเอ้ย ยำไข่เค็มนี่ ยำไข่เค็มขอนแก่น
บ่เตียงกับประธาน
คุณเคย
ป้องมากินเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ยังน่ะเฮ็ดเฮ็ดขี้ได้ให้บ่บุญ อืมยัดเข้าบ่เลยอุ้ยคำตาเสียด อืม
นี่ดิเนาะ
เป็นยังไง ลาบหมูขอนแก่น
ครับ
แซ่บบ่ ขอนแก่น
นี่ป่ะ
ขอนแก่นขอนแก่นซิตี้
ครับนะ
อ่าเอาไม้นี่ไปแล้วเนี่ย เสียงสดนี่ก็ ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยอื้อหือ
เพราะว่ากินนี่นึกถึงแต่ก่อนเลย ไม่ได้กินแต่โดนแล้วเนี่ย ไปเป็นไปเป็นลูกน้องเพิ่นเด้
กิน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  อืม
มามาไปน้องมา
มารอบนี้เฮาสิกินแต่ธรรมดาธรรมดาพี่น้องเนาะ
ประหยัดงบแน่เนาะ
ประหยัดงบอ่าสำนี้ก็พอพี่น้องส้มตำลาบ
เออพี่น้องเด้อ
ก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวไปแล้วพองบมันจำกัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ก็ได้แล้วอิ่มแล้วใช่แล้วครับ
อืม แซ่บและภูมิใจแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญเราได้มาฟังไทยชื่อเราก็บ่บ่กินข้าวก็ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยเชื่อหรอก
แม่นบ่
อืม
ง่วยง่วยอยู่จริงๆก็ได้
กินยังไงได้ อิ่มพ่อนะขอหน่อย
อืมกินหยังก็ได้ขอแต่มันอิ่ม
มา
โอ้น้ำก็อิ่มจะได้บ่าวบุญเลย
อืมได้
อืม
อื
อ่า
ม โอ้แซ่บแซ่บ โอ้ยเนาะ
ก้อยน้ำตก
ลายแล้วอ่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ย ปลาโธ่พี่น้องเอ้ย กินแบบอาหารบ้านเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ได้
อืมผู้ว่าบุญใส่แบบบ่ได้เป็นเป็นคำเลยกัดเป็นท่อนให้กว่าข้าวหลามพี่น้องเอ้ย
โคตรโคเนาะ
อ่
ทุกอย่างใหญ่เลย
ข้าวหลาม
าประธานป้อง
อืม
Channel เอาจัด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 กินให้แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ให้ปลาเตียงมากินบ่
อืมกิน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 
เจ้าน่ะ
อืมให้เจ้ากินก่อนอืมพี่น้องเอ้ย
หอย
ปลาโธ่
เออ
ใบบัวผ้าก็ให้ไปตองกรุงเนาะ
อ่า
ง่ายดี อืม
แซ่บ มาพี่น้องเอ้ยมาเตียงลองชิมมันก่อนบัดนี้ เปลี่ยนกันจับกล้องอันนี้ลาบ ลาบอันน่ะ ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยตลาดต้นตาลเนาะ อืม
อืม
โอ้ยังไม่ได้ชิมได้ลาบเลยเนาะ
อืม
ลาบเนื้อบ่ตัวนั้น
อืม
รอบนี้ แล้วก็ ตำ <coughs> ตำไทยไข่เค็มพี่น้องเอ้ย
ไปน้ำน้ำ
อื
เปรี้ยวหวานเนาะ
ม มีหยังบ้าง ลาบหมู
มาเรื่อง
มา
อ่ะต่อ ได้ไปเด้อ
อืม ลาบหมูพี่น้องเอ้ย ส้มแซ่บซี่โครง
มัน
อืม
เฮ้ยเก็บอาการหน่อย
ครับน้ำตกน้ำตก มึงรู้ฮะ
พอแล้วเก็บอาการหน่อย
มันบ่ได้ม่วนได้ดิ
น้ำตกหมูพี่น้องเลย
หายป่ะ
แซ่บคือเก่าบ่ สุดยอด
แซ่บหรือว่าบ่ออก
แต่
มา
บ่ทันข้าวมันไก่เนาะ
บ่ทันข้าวมันไก่ แซ่บอยู่เพียงเลย เอามากินข้าวกันบ่ายพี่น้องเลยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮากินแล้วก็ ฟ้าวกินฟ้าวอิ่มฟ้าวเมื่อเพิ่นก็ปิดร้านเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในตลาดนี่ก็ได้ปิดไว้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า เก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเมื่อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าโต เรียบร้อยอีหลีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ถ่ายได้บ่ได้อยู่หั่นมันมีเพลง อ่ายันติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย ถ่ายเอาบรรยากาศบางช่วงบางตอนให้พี่ให้น้องได้รับได้ชม ได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าเก็บไปแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อิ่มอยู่บ่ประธานป้องแม่นหยังอะน่ะ
อิ่มบ่เตียงอิ่มจนแน่นเลย
อืม ไปดึงดอกไผ่เพิ่นกว่าน่ะ
เฮ็ดได้
เจ้าก็โอ้มามาบ้านเมืองเพิ่นก็เฮ็ดไปเบิดซิ
มีแนวหนึ่งข่อยอยาก
เป็นหายได้
ฮะ
ในต้นตาลน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังแปลกๆ
ฮะ
คาใจบ่เจ้าน่ะ
คาใจนะ
โอ้ยไปปีนบ่ไปเบิ่งเท่านั้นแล้ว
เพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
เอ๊ะ อยู่ไสน่ะ
เจ้ายังบ่เคยเห็นบ่
ขนาดข่อยมา
เนาะ
รอบแรกยังบ่เบิ่งรอบสองยังบ่เห็นเด้อเบิ่งมานี่แหละ
อืม อ่า
เป็นจังได คาใจบ่ได้เด้เนาะ
แม่นหยังเฮ็ดหยัง
จังหวะบ่เตียงไงไปเบิ่ง เห็นแล้วรูปไก่รูปไรตั้งแต่ลงรถพุ่นแหล้ว
อ๋อเพิ่นปลูกชะลิงเด้ขึ้นเอามาพุ่นเด้
ฮะ
ขึ้นเอาต้นตาลพุ่นเด้
เพิ่นเอาหยังขึ้น
ฮะ เอาก็เอาตีนเพิ่นแหละขึ้น
แม่นบ่
เออ เนาะจังว่าอะไร
บ่แม่น
บ่แม่นนะ
และและ
เป็นยึดไว้บ่
และแล้วก็อีกอย่างนี่ย้านมันหักกันแหละ
แม่น
อ้าว
ประคับประคองไว้ยามมันหัก
อืม
บ่ว่ามันโยกเยก
เออ
คือสิแม่นข่อยว่า
แม่นบ่เฮ้ย
เอามันมีสลิงล้อมรัดไว้อยู่เนาะ
แต่ว่าขึ้นก็ได้
ว่านะในความคิดของข่อยว่า
ฮะ เฮ็ดไว้ขึ้นบ่
ขึ้นก็ได้
ขึ้นเอาก็ได้เหยียบขึ้น
ยันเฮ็ดไว้ขึ้นแน่เนาะ
ขึ้นไปเอาตาลเด้
เอาขึ้นไปเนี่ยก็เพราะว่ามันมีหมากมีหยังเราก็ต้องต้องตัดลงเด้ ถ้านั้นมันห่าวมันหยังหล่นใส่หัวคนหล่นใส่รถก็อันตราย
ไหวแบบเนาะ
เรียบร้อยอิ่ม
เอเล่
อีหลีพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ลงบ่ดิ
ฮะ
ไปขึ้นพุ่นน่ะ
โอ้ยมันหักเด้
สาธุ
ไปพี่น้องเอ้ยกลับได้บัดนี้เนาะ
เลย
อ่าอิ่มเรียบร้อยแซ่บอยู่บ่บ่บุญ
ไป ส่วนตัวข่อยบ่
อาหาร อาหารขอนแก่นมื้อแรก
แซ่บแซ่บเนาะ
ก็ ว่าแซ่บอยู่ก็บ่บ่ปานใด
เอา
อืม
เอาตรงๆเลยแซ่บกว่าแซ่บเลย
อ่า อ่า
เค็ม
เค็ม
หน่อยหนึ่ง
อ
เก็บหน่อยนึง
อ่า
ืมห่านเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
เค็มหน่อยนึง
แม่น
บ่ตกไปตรงมารถบ่
เอาเอาตรงๆแล้วได้แซ่บ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
กว่าแซ่บเนาะ
เค็มหน่อยนึง
อ่า
หน่อยนึง
เค็มหน่อยนึงหรือเค็มหลาย
หน่อยหนึ่ง
หน่อยนึง
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าตำไข่เค็มมันแซ่บ
เออตำไข่เค็มยังว่าไข่เค็ม
หวานๆลาบก็อยาก แซ่บๆอยู่
แต่บ่เที่ยงกินคือบ่เค็ม
แม่นบ่
มันอยู่ที่คนมักจางมักเค็มเนาะที่บ่คือกัน
อื ม บ่เที่ยงเพิ่นบ่เค็ม
บ่บุญเราอาจสิกินจาง
อ่า
เค็ม
โดยพี่น้องเอ้ย อืม
ไปบ่
อืม ไปซั่นเนาะเค็มก็เค็มพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> เฮ็ดให้ระบบเค็ม
เราเราสิบ่ให้ก็บ่แล้วเราบ่
เจ้าแล้วแล้วแต่เจ้าแล้วแต่ว่าเค็มก็แล้วแต่เจ้าเด้อเด้อ
เค็มหน่อยยังดอกไม่ข้าวไม่
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ได้หลายดอก เฮ้ยเฮ้ย
แมงไหม้เนาะ
ล่าง
อืม ลึกกี่ดิ แมงไหม้เต็มเบิดเลย
นี่แม่อันนี้เพิ่นเอิ้นแมงขี้ตาควาย
อืม
ฮะ
แมงขี้ตาควาย
แม่จินดาควาย
ขี้ตาควาย
แม่จินดาควายเอ
สำลากมาใส่แมงไหม้บ่
อ
เนาะ เอา
ป้ายนี่คือสิมีแต่เฮาคันเดียวนี่แหละนี่บ่
คันเดียวนะเจ้าก็หาเดียวมันก็บ่มีดอก
เดียว เดียวเฮิงอยู่
อ่า
ที่เหลือก็เป็นป้ายขาวป้ายแดงของคุณกับพี่น้องไง
ป้ายเหลือง โดยพี่น้องเอ้ย
ป้ายแดง
ไปเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยหาพักหาผ่อนบืนกับพาน้องโมไปหาหมอ ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ได้พาทางเบาอนาลีบ่าวบุญประธานป้องเฮา มามากินข้าวอยู่ตลาดต้นตาลคือเก่า แต่บ่าวบุญแล้วว่าเข้มจักหน่อยแล้วว่าพี่
โดย
เค็มหน่อยหนึง
น้องเอ้ย อ่าเอาพา
อย่าให้เด้อแม่ค้าเด้อ
พามากินครั้งแรกก็เข้มช้ำพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นคิดว่าเจ้านี่ขาดน้ำ
อ๋อ
เพิ่นเลยใส่เข้มได้ให้มันอยากน้ำได้กินน้ำหลายๆบัดนี้
ว่าง่าย ยังอยากนำเลยเนาะ
เอากินเค็มนี่กินน้ำลายได้บ่บุญนะ
ว่ากับเราเล่งกันห้าร้อยสิบปิดนี่
โดย
ทำเบิ่ง
อ่ามันนั่นเด้น้ำซุปมันเคาะหม้อเด้
เพราะหมอนะ
อ่า
ต้องใช้
โดยพี่น้องเอ้ยไปซั่น ขอตัวกลับไปพักไปผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วขับรถมันมือเว้นเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนบืนก็ฝากติดตามทั้ง ทีมงานแต่เฮาในสี่หนุ่มพี่น้องเอ้ยว่าเฮา อ่าสิพาพี่พาน้องไปรับไปชม ไปเบิ่งอยู่ไสแน่พี่น้องเอ้ยบื้นนี่ก็ได้เฮาก็เพราะว่าพาน้องหมูไปหาหมอก็น่าจะบ่เกินช่วงบ่ายๆก็ก็แล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็สิ อ่าพาพี่น้องไป เลาะไปเที่ยวเบิ่งบรรยากาศเนาะถ้ามีหม้องใดที่น่าเที่ยวน่าชมก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เตียงแล้วก็บ่กับทีมงานบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยว่าหม้องใดอ่ามีหม้องเที่ยวหม้องเลาะแน่เนาะ
สวนชันนี่ไกลบ่นี่
อ่า สวนสัตว์ก็ประมาณห้าสิบกิโลบ่ดี
ไปฮะ ที่บ่
โดยแม่นไปพุ่น
อ๋อไกลอยู่เด้เนาะ
โดย
ไกลเติบอยู่
อ่าบ่ใกล้บ่ไกลพี่น้องเอ้ยเพราะไกลบินตกเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
ไป
ไปหลายเทื่อแล้วบ่ไปจักเทื่อ
โดยโดยโดย
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย